กาแฟดำยามเช้าครับ นั่งเบิ่งธรรมชาติ คือเก่าครับอยู่เรือน สดชื่นดี เช้าๆตอนนี้หกโมง ลมเย็นวีวีมากครับ <laughs> หน้าบ้านเนาะ ตอนบ่ทันได้เอา ต้นบักขามออกนี่โอ้ย มันอ้าวลมบ่ผ่าน นะครับ พอตัดออกแล้วมันมันมันโล่งหม้องนี้ลมก็เลยถ่อ พัดเข้ามาเย็นดี บ่มีหยังครับ มารายงานตัว คือเก่ากินกาแฟไปนำ รถก็แล่นมาแต่เช้า เป็นจั่งใดน้อ ได้ลงคลิปลงหยัง เรื่อยๆบ่ครับ เพื่อนๆ ลงสม่ำเสมอเด้อครับ ลงไปโลด ภาพหยังก็ ก็ลงไป ภาพใดเราถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอาลงไปโลดครับ ขอให้มีความ ขยันลงคลิปสม่ำเสมอ อย่าให้ขาดแค่นั้นล่ะครับ เดี๋ยว เอ ไอ เพิ่นก็สิดันดอก <coughs> หน่อไม้ก็สิได้เอาอีกแล้วเดะ เริ่ม แทงขึ้นมาหลายแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิได้เก็บมาต้มอยู่ ตอบคอมเมนต์หลายๆก็บ่ดีเดะครับ ตอบหมดมื้อก็โดนคือกัน โดนตีมือนะครับ ระวัง <laughs> ผมเคยโดนมาแล้ว ตอบหลายโพด ตอบ บางเทื่อเราว่าเราตอบถูกแล้วคือพยายาม เข้ามาอ่านคอมเมนต์ผู้นี้ เพิ่นคอมเมนต์ เพิ่นคอมเมนต์เราเนาะ เรา เราก็ ก็ ก็ไป กดไลก์เพิ่นแล้วก็เข้าไปเบิ่งบ้านเพิ่น ไปเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นแล้วก็ตอบ ไปเบิ่งคลิปเบิ่งโพสต์แล้วก็ตอบเพิ่น แล้วก็กลับมาเบิ่งบ้านเจ้าของ มาเบิ่ง ไลก์ที่เขาคอมเมนต์คน คนที่สองต่อ กลับไปกลับมาจั่งซี้ยัง ยังโดนครับ ดูหลายก็บ่ดี คือต้องถิ้ม ถิ้มช่วงมั้งผมว่านะ ตอบจัก ห้าหกคอมเมนต์แล้วก็ทิ้ง ถิ้มช่วงสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ น่าจะแม่น เป็นไปได้น่าสิถิ้มจักชั่วโมงหนึ่ง จั่งเข้ามาเบิ่งคลิปเราใหม่จั่งซี้ครับ มันจั่งสิบ่โดนตีมือ <laughs> บ่แม่นหยังดอก โดนบ่ล่ะครับ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดต้มเล้งครับ เดี๋ยวสิลงคลิปถ่ายไว้อยู่ ซื้อกระดูกมาเมื่อวานครับ ซื้อมาโลหนึ่งมันเจ็ดสิบบาทมั้งครับ คิดอยาก <laughs> ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มารายงานตัวคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปครับ ทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใหม่ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆบ้านทุกๆคนเด้อครับ เข้ามาสนับสนุนกัน ครีเอเตอร์นำกันเนาะ ช่วยผลักดันกันบ่มีไผผลักดันกันนอกจาก ครีเอเตอร์นำกันครับ ช่วยกันมีปฏิสัมพันธ์ ก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีทุกๆคน เหรียญวิ่งหลายๆ ให้ ปังๆครับ คลิปนี้ก็กาแฟดำคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ